ดัดแหนบขึ้นรีโว่ย้ายแหนบมาจัดให้ค่ะกระต่ายจากร้านสตังค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาเลยจ้าวันนี้มาส่งงานโตโยต้ารีโว่คันนี้ค่ะลูกค้าไปย้ายแหนบมาแล้วลูกค้าอยากจะให้เอาหลังขึ้นอีกนี่จ้าก็ได้มาคุยรายละเอียดกับช่างเนาะนี่จ้าว่าจะเอาขึ้นเท่าไหร่ช่างก็ดูแล้วก็วัดระยะว่ามันสามารถขึ้นได้อีกประมาณเท่าไหนนะคะวัดหน้าวัดหลังคุยกันจริงๆลูกค้าท่านเนี้ยมาถึงตั้งแต่ก่อนฝนตกและลูกค้าบอกมาถึงฝนกำลังตกแรงที่ร้านเลยก็เลยไปแอบจอดอยู่ข้างร้านค่ะรอจนฝนเบาถึงจะเข้ามาที่ร้านจริงๆอะฝนตกหนักตกแรงลูกค้าก็เข้ามาได้เลยนะคะก็พร้อมจะลุยงานตลอดเวลาเลยค่ะก็บอกลูกค้าไม่เป็นไรวันหลังเข้ามาได้เลยโอเคค่ะหลังจากที่คุยรายละเอียดกับช่างเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการขึ้นแม่แรงค่ะถอดล้อจ้า นี่ช่างนางก็ไปขันตรงเตงด้านหลังเนาะน็อตตรงเตงด้านหลังก็คือน็อตหูแหนบด้านหลังอะง่ายๆอะเสร็จแล้วก็ถอดล้อจ้ามุมกล้องก็จะอยู่ด้านในเพราะว่าวันนี้ฝนมันตกจ้าออกไปไม่ได้เดี๋ยวน็อกนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ดูช่างช่างถอดออกมาแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะนี่จะ2ตับเบาๆเอ๊ยไม่ใช่1ตับเบาๆยกไปเลยค่ะต่ายก็ตามตูดมาค่ะรองเท้าลื่นมากเลยค่ะคุณขาก็ต้องเยาะๆแยะๆเอาเยาะแยะๆมานะคะเสร็จแล้วค่ะก็มาทำการเอาแหนบบรรทุกออกช่างหนังก็วัดระยะก่อนที่จะเอาขึ้นไปดัดค่ะแล้ว เราก็ต้องทำการวัดที่แหนบนะคะแล้วก็ไปวัดที่รถเนาะแล้วก็ถึงจะมากะระยะแล้วก็คุยกับลูกค้าว่ามันจะได้ประมาณเท่านี้ถ้ามากกว่านี้มันจะไม่ได้อะไรยังไงอันนี้เป็นรายละเอียดขออนุญาตไม่บอกเนาะเพราะว่าคุยกับลูกค้าไว้แล้วนะคะถ้าบอกมันจะเยอะคลิปน่าจะยาวไม่พอโอเคค่ะขึ้นไปดัดแล้วก็ลงมาได้ยังคะช่าง โอเคยังไม่ได้จะไปใหม่จ้ะอีกนิดนึงเนาะ ได้หรือยังจ๊ะนี่ก็เอาเช็ดน้ำมันเช็ดเครื่องมือพอดี มันเปียกอะนะคะแล้วมันก็เป็นขี้อะไรนะขี้เลนขี้โคลนมันติดอะค่ะแต่ก็เลยเอาผ้าเช็ดหน่อยงั้นมันจะแหยะมือลื่นมือเสร็จแล้วค่ะได้เรียบร้อยแล้วก็มาทำการประกอบแนวบรรทุกแล้วก็ยกมาเลยจ้ะคุณขา เดินแบบอ้อเยาะแอ้แยะกลัวลื่นโอเคค่ะไป วางหนักมากเลยนะคะเนี่ยแหนบมันน่ะอ้าวใส่หูหลังไปเลยจ้ะเสร็จแล้วก็มาช่วยช่างก่อนค่ะฝั่งหนึ่งก็ต้องช่วยกันเนาะเพราะว่า แหนบมันค่อนข้างหนักก็เลยจะต้องเอาแม่แรงในการขึ้นมาใส่ ช่วยยกค่ะแล้วก็เอาแม่แรงในการขันน็อต ค่ะเพราะว่าบล็อกลมเราเข้าไม่ได้เราก็ใช้แม่แรงในการดันขันอะทำยังไงอะไม่บอกหรอกเพราะว่าอธิบายไม่ถูกก็เลยไม่บอกโอเคเสร็จแล้วช่างนางก็เข้ามาดูค่ะเช็คระยะก็นี่จ้ะดูนะว่าทำยังไง นี่ค่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะก็มามุดใส่น็อตหูแหนบด้านหลังค่ะ แต่หลังจากอัดเรียบร้อยแล้วก็มาใส่แป้นแหนบค่ะใส่อัดด้วยบล็อกลมให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เอาล้อมาใส่เลยค่ะใส่โช้คอะไรให้เรียบร้อยแล้วจ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะขันด้วยมือค่ะ ฝั่งช่างนางก็เสร็จแล้วเนาะนางก็เลยมาขึ้นแม่แรงรอแล้วอารมณ์เหมือนกดดันนะทุกคนเสร็จแล้วอัดด้วยบล็อกลมให้แน่นเลยจ้ะเอาลงแล้วค่ะ ปึ๊บเป็นยังไงเนาะโอเคสูงขึ้นกว่าเดิมหน่อยหนึ่งโอเคค่ะช่างนั้นก็ไปวัดระยะว่าให้ลูกค้าดูว่าตรงตามที่คุยกันไว้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ทำการวัดปอนด์เลยค่ะแล้วก็เตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้ไงก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านวันนี้ฟ้าฉ่ำแต่เช้าเลยค่ะเดินทางปลอดภัยมีปัญหาอะไรเข้ามาที่ร้านได้เลยค่ะ